มาแล้วครับ ฮะ แบตมัดเลย
ถ้าแบตหมด ถ้าได้รถทุกก
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ คลิปนี้ก็บรรยากาศร้อนๆ อยู่บ้านฝนไม่ตกเลยนะครับแล้งไปประมาณ อ่า เกือบเดือนหนึ่งแล้วครับ เอารถมาล้างครับ เอารถมาล้าง ฮารามงกุยเนาะตร ฮะ
โอ้ไม่ต้องไปอีก ห้าบาท ว่ารถไฟเจ็ด โอ้ได้
เออ
โอ้ยไปเป็นมอนนี่ป่ะ
ตัดติดไหมฝรั่ง เอารถมาล้างครับ ล้างเสร็จพรุ่งนี้ฝนตกแน่นอน ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นเลย
ตุ๊บรับติด
ฮะ มันเป็นยังไง
มันไม่มีไฟขึ้นเวลาเปิดกุญแจ
อ๋อใส่โคเวนลุงเด้ง
โอ้น้ำมันไทย ใช้ขั้วหลวงเลย
อืมโคหลวมเพราะว่าวิคือเกิดทุน ตานัดกันนอลึกร่องไอ้ตานัดเมน
ดูจึงปลาบอลรถไถมก การทิ้งมันมือหัวเยี่ยมเอง อันโมมุนมันนี่ค่ะวิโตวิตกรอยเนาะนี่กินมาใส่หมดปรับเอง
มาดูสเต็ปแต่ละขั้นครับ
เราฝากกับพรงโชว์นะ
ฮะเบิกเลย เดี๋ยวมาดูขั้นแรกครับ
มันอยู่อ่ะคันกูงง
เออ เดี๋ยวมาดูขั้นแรก
ขนมเฮ้ย
โอ้ เทคนิคโจรสบอย เสียไปต้องขยับอีกขั้วเบ็ดนะ อาบ้านอาระสเดเวียตราดิบองบองบองเบขึ้นลุงไหน
มันเองถ้าทั่วเลยละลุยหน่อยหนึ่ง ประมาณละลุง
อืม
ยิ้มมือ ก็อันนี้เลย เรื่องมันลุงอีโคเบสลุงอันนี้
อืม ตัวนี้เป็นเทอร์โบ วี จี เอส ครับ
ปีเจ็ดโคงซิ่ง
วี จี เอส โคงซิ่งเลยเมนเทเมนโคงซิ่งเจียเนี่ย อันนี้โคงโคงอะไรไม่รู้จักหรอก เป็นเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า ครับตัวนี้ขายครับหมื่นห้า หมื่นห้า มาเอาไปเลยครับ หมื่นห้า
ผมยอม
ฮะ มาดูกรองครับเดินท่อเองครับโอ้โหสวยมากเลย สวยมากเลยนี่เป็น ไทเทอย่างสวยเลย
คือแต่พอใช้ได้ได้อันนี้ตะบานมันก็เดินมัน
ฮะ นาได้ได้ไหน
เตะตรองอยู่ ประบาดานี่
อ๋อ มาบาดะคอยัง มันด่าเด็กเลย
มันก็ได้
ตัวนี้ จวดเหมือนกันครับวันละสามสิบไร่ได้ครับ ตัวนู้นลง ดูคันนี้ครับ อันนี้เป็น เอ อาร์ สี่สอง ถ้าเทียบก็ศูนย์ห้ามั้ง ที ดี ศูนย์ห้า
ศูนย์หก
ศูนย์หกเลย ถ้าเทียบ ที ดี ศูนย์ก็ศูนย์หกนู่นเลย นี่ครับ อันนี้โครงซิ่งบ้างขึ้นเมนโครงซิ่งอ๋อ
ลายโคซิ่ง คงเดิมเป็นเมนวัดเกต
อ๋อ
เห็นมาตายจุดตรงเงาเรามือคือตัว
นี่จริง อันนี้มันคือมันต้นเล็กเจอกันในจอนเลย
สี่
กี่ทุนหรอปะ
เดิมเดิม
ตัวนี้ ใส่น้ำมันเข้าเข้าตรา
โยลา
จอบ้านน่ะดับอันนู้นเลย จอดึงดับ
ไหลกลับเลย
ฮะ
ไหลกลับ
เออแล้วมันน้ำมันไหลกลับใช่ นี่นี่เข้าตรงนี้นี่ใช่นี่ เขาเรียกน้ำมันไหลกลับ ตัวนี้ก็ สองนิ้วครับเดินท่อกรองอากาศ ไม่รู้ว่า ท่ออ่าเอากรองอากาศแบบเนี้ยกับแบบนั้นน่ะ ไหนล่ะ นั่นนะครับ ตัวไหนกรองได้ดีกว่ากัน คันนี้รถหกปีอ่า หกเดือนแล้วนะ หกพันหกร้อยหกสิบเก้าอู้เสียดายตอนหกสิบหกชั่วโมงไม่ได้เห็น ล้อหลังเปลี่ยนแล้วนะครับ ล้อหลังเปลี่ยนแล้ว ล้อหน้าเป็นคู่ที่สองอยู่นะ คู่ติดรถมาแล้วก็คู่ที่เปลี่ยนใหม่ครับคู่ตัวนี้แหละ ดูครับ ถือว่าทนมาก ตัดท่อนแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีล ซีลเพลาตั้งอะไรก็ปกติครับเปลี่ยน หลายรอบแล้วแหละ เปลี่ยนดุมซีลล้อหลังก็เปลี่ยนสองรอบแล้ว คันนี้ครับเดิมๆครับไม่มีโบ มีแต่ท่อท่อลั่น ประมาณนี้ครับ ท่อลั่น ไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ตัวนี้ก็เป็นกรอง สามนิ้วเลยครับอู้ จะนับ ตัวนี้ก็จูนปั๊มมาครับจูนน้ำมันมา เกาะสปริงนิดหน่อย ว่าอันนี้ลอกหมดแล้วนะ
โอ้ปะปะมันที่ไปเงา
หรือซีลเพลาตั้งรั่วนะครับซีลล้อหลังก็รั่วแล้วแหละ รั่วๆหายหายครับหายหายรั่วๆ รถเก่าแล้วถ้าโดนน้ำนี่จะเงามากเลย อันนี้กระบอกเวลิกเลยบ้านเล็กเลย
ไอ้ขึ้นมาเล็กเลย เล็กเนาะ ขึ้นมาคลักซีน
อืม มาแล้วครับอีกคันนึงครับเอามาล้างให้หมดเลย เดี๋ยวฝนตกแน่ครับเย็นนี้ลมมาแล้ว โอ้ลมแรงมาก คันนี้เป็นไทยแล้วครับ ส่งหมดเสร็จแล้วเรียบ ได้เล่มเรียบร้อยแล้ว สบายแล้วครับ มาโจทย์อยู่นี่นี่ คันนี้เป็นรถไถคันแรกครับ
พี่โด
เร่ง
พี่โดอย่างนี้
ฮะ
เบรกวิดีโอ
<laughs> คันนี้เข้า ลงลึกไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำเข้า เฮ้ยตึกโจร <laughs> เดี๋ยวน้ำเข้าครับ แต่นี่ดีติด ดีดผ่านติด แต่ใครโฮใครโฮ โฮเดี๋ยววะ <laughs> ล็อกเบรกให้เลย อืมเอาเบอร์ล็อกเบรกขโมยดิ
nóได้รถบอยที่ไอ้ตรองบ้องไอ้ก็แนวได้ เออจอดบอยไอ้ก็แนวบ้อง แนวเบสจริงนะ
โอ้ยชิงจะนอนได้เลย
บ้าไอ้ใคร มือมือมือระบายกันลักตรงจอด
เออ
นั่นน่ะ
โอ้ฝุ่นขึ้นกระจายเลยครับ <laughs> อู้ร้อน
จะจะยืนข้างในจะ
ฮะ
ถ้าเจอแต่เจอเดะแบบหมู ทำงานได้ยังโม่ได้หมู
เจือนยอมหมดอ่ะเฮาเฮ้ย
โอ้วะ
อันนี้เปลี่ยนครับหายแล้วซีนซีนคอหน้า
หมื่นชั่วโมง
เทเจ็ดพัน ตัวนี้อยู่ที่ชั่วโมงอยู่ที่เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสองชั่วโมง ปีนี้ถือว่าใช้ชั่วโมงน้อยครับปีที่ผ่านมา เมื่อช่วงอ่ะประมาณเดือนพฤษภาปีที่แล้วอ่ะมันได้เจ็ดพันชั่วโมงนะ มันมันขึ้นเจ็ดพันชั่วโมงตัวนี้มันขึ้นอยู่เจ็ดพันสี่ร้อยกว่า ก็ได้ประมาณ ห้าร้อยชั่วโมงครับ ฮะ อะไร อ๋อนี่เดี๋ยวเซลนี่มั้ย เจน กินไม่ได้จานหิ้งเลย กรองตัวแรกครับก็ขึ้นตรงๆแบบนี้เลย รุ่นแรกครับรุ่นแรก เสร็จงวดทุกคันแล้วครับเหลือคันเดียว เอส พี ยังไม่หมด โอ้เทอร์โบเราก็กิเรกิเรหน่อย การเรต รหัสอะไรไม่รู้ครับไม่รู้เรื่อง อ่ะกรุณาเลือกรถมุ้ยเถอะ โอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับอากาศร้อนๆครับน้ำแห้งแล้วครับเดินเดินได้แล้วครับตัวนี้ น้ำอยู่ประมาณเสมอหน้าอกครับ อยู่บางช่วงก็เสมอเอว น้ำแห้งแล้ว ถ้าแห้งอีกประมาณเดือนหนึ่งนี่ ตรงนี้จะน่าจะเห็นดินเลยครับเพราะว่านั่นตอผุดแล้วเนี่ย ก็เหลือช่วงนี้ครับช่วงเนี่ยช่วงจากรถกระบะไปนู่นครับมันจะเป็นที่เขาขุดใหม่นะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ